เคล็ดลับที่ทำให้เราดูอ่อนยาวตลอดเวลาค่ะก็เป็นเซรั่มตัวใหม่นะคะจาก L'Oreal Paris นะคะก็ Revitalift Triple Power ค่ะ Triple Power ยังไงก็คือเป็นการประสาน3มพลังนะคะเพื่อที่จะจัดการกับสัญญาณแห่งวัยนะคะ,ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริ้วรอยะค,ะอความหย่อนคล้อยไม่กระชับแล้วก็ความกระจ่างใสก็ขวดเดียวจบ วิธีใช้ของพิชมเป็นยังไงคะวิธีใช้แม่ใช้ยังไงบ้างก็เซรั่มก็ปกติเลยก็อาบน้ําน้ําตกเซรั่มนะคะเซรั่มแล้วก็มอยเจอร์กลางวันก็กันแดดหลังจากใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างชุมมันรู้สึกก็อย่างที่บอกนะมันตอบมันมันตอบโจทย์ในเรื่องที่เรื่องของริ้วรอยที่มันเป็นแบบริ้วรอยตื้นๆนะคะมันก็จะดูแลดูแบบว่า เรียกว่ายังไงอะดูเหมือนมันเบลอมันหายหายไปนะคะแล้วก็เรื่องของความกระชับแล้วก็กระจ่างใสอันนี้ก็อันนี้ก็เห็นชัดเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของวิตามินซีก็ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสด้วยค่ะแต่มันต้องควบคูมการดูแลเรื่องอย่างอื่นแน่นอนแน่นอนแต่ถามว่าที่ตัวนี้มันเด็ดกว่าตัวอื่นยังไงก็เพราะว่าแรงบันดาลใจในการพัฒนาเนี่ยมาจากการทำทหาถการคือพูดง่ายๆว่ามันคล้ายๆโบท็อ อ่อนๆใช่ไหมคะก็คือว่าจะไปลดการ mm. เขาเรียกว่าอะไรอะไปช่วยไปช่วยคลี่คลายลดการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ทําให้มันเกิดเป็นริ้วรอย mm. เพราะว่าเวลาที่เราแบบว่าหลักการก็คือเวลาที่เราขยับขยับหน้า mm. เยอะๆซ้าๆอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นริ้วรอยแล้วมันก็ลึกขึ้นหรือขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวนเนี้ยเนี่ย mm. เขาก็นวัตกรรมของเขาเนี่ยก็คือเรียนแบบการทำพนะการเรียนแบบการทำบอดฮอกโดยที่เรียกว่าได้ได้แรงบันดาลใจมา mm. ก็จะทําให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันแบบมันรีแลกซ์ขึ้นอ่เพราะฉะนั้นก็ริ้วรอยก็จะเกิดได้ยากขึ้น จะว่าเป็นเหมือนวัตกรรมของเทลลาริโอเลยใช่ค่ะเดี๋ยวอกใช้เวลาในการคิดผลสิปีสำหรับในการทำวิจัยคิดผลค่ะชิมฝากนิดนึงค่ะอะไรนะคะฝากตัวนี้ค่ะก็ก็ฝากด้วยค่ะก็ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะคะก็ฝาก Revitalift Triple Power นะคะตัวนี้ก็ในที่สุดก็เซรั่มก็เข้ามาในประเทศไทยแล้วจริงๆก็เป็นอีกโปรดักต์หนึ่งที่ขายดีในต่างประเทศเนาะแต่ว่าในที่สุดตอนนี้ก็คือเข้ามาเมืองไทยแล้วค่ะก็แฟนๆก็ไปหาซื้อได้ ออกมาที่งานแฟชั่นของพี่ชมจ่ะล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะก็โอเคนะแฟชั่นโชว์ท่าลุกทั้งหมดของแม่ทุกวันเป็นยังไงคะ <S <S ก็โอเคค่ะก็ราบรื่นก็ผ่านไปได้ได้วยดีจะ้ะกี่ลุกจ่ะทั้งหมด8โชว์ค่ะคราวนี้ถือว่าน้อยอ๋ออ,อ,อันนี้คือน้อยแล้วเหรอใช่ปกติก็จะประมาณ11 12โชว์อ่าใช่มันมีอะไรที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปบ้างไหมจากทุกปีที่เราไปไปทำงานเออถ้าสำหรับซีซั่นนี้นะก็ชมว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่น ที่พลิกเปลี่ยนเพราะว่าเฮาส์ใหญ่ๆยักษ์ใหญ่เนี่ยก็มีการในช่วงปี2025ที่ผ่านมาก็มีการแบบว่าเปลี่ยนตัวดีไซเนอร์ใช่ไหมคะแล้วก็ครั้งนเนี้ยนเนี่ยต้นปี2026เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นกูตูแรกอของดีไซเนอร์ใหม่ของในหลายๆเฮาส์โดย,ยเฉพาะเฮาส์ที่เป็นแบบเฮาส์แบบ บิ big, big mm ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นกูตูเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดีไซเนอร์เนี่ยได้สแสดงจินตนาการได้สแสดงแบบครีเอทีฟิตี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเต็มที่อะไรเง mm hmm. ี้ยค่ะก็ก็สำหรับชมก็เป็นเป็นเป็นซีซั่นที่ตั้งตารอคอยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบน,นะก็รู้สึกว่ามันเป็นบุญตาแล้วก็รู้สึกเออเราได้อยู่ได้อยู่ถึง ถึงวันนี้มันเป็นสำหรับชมนะชมว่ามันเป็นการพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่มันเป็น New Age เป็นดีไซเนอร์ใหม่ที่มันจะกำหนดทิศทางแบบของแฟชั่นต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแฟชั่นมันเปลี่ยนไปหรอชก็มันเป็นมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วอะอย่างตอนนี้ก็อาจจาก็พูดละกันก็อย่างชาแนลกับดีออกก็คือจะมีก็มี Creative Director คนใหม่ใช่ไหมคะก็ทั้งสองคนก็ วัย41ก็เป็นเป็นรุ่นรุ่นเหล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นก็เป็นเลือดใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็มันมันสำหรับเราก็มองว่าเออเนี้ยคือฟิวเจอร์แล้วเรรู้สึกว่าเออรู้สึกเป็นเกียริที่เราได้อยู่ในโมเมนต์นั้นซึ่งเราถือว่ามันเป็นมันสำหรับคนที่ชอบแฟชั่นอ่ะมันก็เป็นเป็นจุดแบบมันเป็นจุดประวัติศาสตร์อะที่แบบว่าเอ้ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกแบบเข้าสู่อีกยุคหนึ่เป็นออรถูกต้ง อันนี้ตอนนี้คือเรียกว่าช็อปกลับมาเยอะไหมคะพี่ชมเพราะคอลเลคชั่นเราบอกถูกใจมันแบบมีแบบฟิวเจอร์ใหม่ของแฟชั่นแล้วอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นเป็นแรงบันดาลใจเรียกว่าไปอัปเดตก่อนละกันกลับแล้วก็ค่อยกลับมาวีเคราะห์แต่ว่าลุคของพี่ชมเองก็ได้รับการตอบรับทั้งบวกและลบในการเหมือนเดิมทุกครั้งที่ไปงานแฟชั่นเอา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 ตัวอินก่อนละกัน่ ตอินคืออะไรลุกลุกที่แบบลกคที่แบบมีลุกที่มีตอินอ๋อไอ้ตายตาตายอ๋อโอเคตอลลี่อายแบบล้นอายสดงอ๋ออค่ะอ่อันนี้คือดีไซน์เอหรือว่าเมคอัพเป็นคนก็เราก็มีคุยคุยกันล่ะค่ะว่าเอาประมาณไหนจริงๆส่วนมากกับพี่ป้อมชมก็ไม่ได้แบบจะไม่ได้ไดเล็กมากแต่ว่าก็แค่จะคุยกันว่าเออมาเราเปิดชุดดูแล้วเราก็อาจจะบอกว่า วันนี้เราอยากเป็นผู้หญิงคนไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วก็ที่เหลือเราก็ให้เกียรติแต่ละคนในการแบบสร้างสารรค์เพียงแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้ไม่อยากทําแบบนี้หรือไม่อยากเป็นผู้หญิงคนนี้ก็จะบอกไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะนอ,น,อนอกเหนือไปจากนั้นก็ก็คือชมเป็นคนแต่งหน้าชมไม่ไมดึกเวลาพี่ป้อมแต่งหน้าชมชมไม่สองกระจก้วยซ้ำ uh huh. ก็คืออยากทําอะไรทาไปเลยคือจริงๆใครแต่งหน้าชมชมก็ไม่สองกระจกนะ uh huh. เก็ใช่ใช่ก็อีกทีนึงก็นอกจากว่าอยากลอกกันบ้านหรือ,อว่าอยากแบบได้วิชาอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบอาจจะดูบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเสร็จแล้วก็วางอุปกรณ์แล้วก็ไปเลยเไม่ได้แบบไม่ได้อะไรทศวิชาหนึ่งนะแบบเขาบอกว่าทิศทางว่าเออมันไม่น่ามีดอลลี่อายไปนงานแฟชั่นอะไรเงี้ยผู้ชมไว้ยังไงดูเขาก็มีกันนะเออ อาจจะไม่ใช่สายฝอ,อถูกไหมคะอาจจะไม่ใช่สายฝอแต่คนที่คตคือตอนนี้แบบในตลาดเนี้ยมันไม่ได้มีแต่ฝรั่งแล้ว<อ>ถูกไหมคะเอเชียก็ก็เยอะแล้วก็ไม่ได้เอเชียก็ขับเคลื่อนด้วยเราก็จริงๆคิลเจอร์แบบไม่ว่าจะเป็นแบบ T beauty หรือว่า K beauty อะไรเงี้ยมันมันใหญ่นะถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสบายใจแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ มันเป็นตัวเราหรือว่าวันนี้สบายใจแบบนี้ยอยากเป็นอย่างเี้เออก็ก็ทำคือชมทํามาเยอะมากอ่ะอยู่วงการมาแบบกี่ปีก็ไม่รู้ใช่คือชมทํามาทุกอย่างแล้วถ้าชมทําแบบเดิมๆก็คือน่าเบื่อมันเดิมถ้าพอชมเปลี่ยนถ้าชมออกนอกกรอบก็คือเอ้ยอะไรอ่ะถูกไหมคะก็ จะทําต่อไปไม่เพราะเขามียากตั้งคำถามอันนี้ชมก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันจะไห้เราวานใจไปไม่ก็มันคือชมว่าเรื่องบิวตี้หรือว่าเรื่องความสวยงามมันเป็นเรื่องปัจเจกอะค่ะมันเป็นเรื่องมุมมองแล้วแต่ใครจะมองแล้วก็มันก็เป็นเรื่องเทสด้วยถูกไหมคะก็บางอย่างเราเราว่าสวยคนอื่นว่าไม่สวยอะไรเงี้ยเออหรือว่าทุกคนมีความเห็นไม่หมดเลยอะถูกไหมคะก็ก็ แล้วแต่เนอะแบบมันเป็นพื้นที่เสรีเนาะโซเชียลมีเด oh, right, ียใช่ไหมคะก็ใครอยากแสดงความเห็นอะไรก็แสดงไปโดยเฉพาะไม่ได้เสพเลยค่ะจริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสพเลยแต่รู้ถึงกระแสไหมว่ามันมีคำวิจารณ์บางคำเหมือนได้ยินมาจากใครก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ได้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 ไม่เห็นนะยังไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ว่ามันได้ภาะก็เห็นนะคะภาพที่ว่าตัวที่ว่าเป็นภาพเจ้าปัญหาใช่ไหมคะ Getting Image ก็เห็นนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวก็ไม่รู้สึกว่าหนักกวันนี้ก็แยกก็เจอมาแล้วแล้ว,ลวก็ก็ก็เอียงคอน,นิดนึงเหมือนกันว่าอ้าวภาพนี้เองเหรออะไรเงี้ยว่าแค่นี้เองอะไรเงี้ยเอเอแล้วก็คือชมคือถ้าจะบอกว่าเอฉืออะไรเงี้ยคือชมก็44แล้วอ่ะใช่ชมก็44แล,แล้วแล้วก็รู้สึกว่าก็ ไม่มีใครชมนะแต่สุกาเราทําได้ดีมากนี่อยากเห็นหน้าคนว่าเราเหมือนกันไม่องว่าจะความความคอนฟิเ e นซ์ของของผู้ชมมั้เหมือนเป็นคนหนักแน่นเรื่องของความคอนฟิเ e นซ์มากอยากจะส่งไตอบถึงคนทั่วไปไหมคะแบบอะไรคอนฟิเ e นซ์แบบภายในที่เราแบบเออมันต้องมันยืนหยัดได้จนทุกวันนี้ค่ะพี่ชมอะไรก็ทำพี่ชมไม่ได้ยชมไม่ได้ป็นแค่แบบคพี่ปั้มบ้างไหมยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยค่ะเออ ค่ะอันนี้บางทีชมว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องของชมแล้วล่ะอันนี้ชมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องของเรื่องของเขานะอ่ะหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ใช่ดราม่าของเราละ <summ at S 1> อันนี้อาจจะเป็นเรื่องดรามา่าคือทุกๆวงการมันก็มีการเปรียบ nee เทียบแล้วก็มีเรื่องอะไรเงี้ยชมว่านะเออก็ตามนั้นอาจจะเป็นอาจจะเป็นพาร์ทของของแกที่แบบ อาจจะเป็นตกเป็นเป้าหรือว่าแบบอะไรเงี้ยเออแต่เราแฮปปี้เราแบบกำกับคูบุญทั้งู่บุญเลยนะก็แฮปปี้อะค่ะก็แฮปปี้คือไม่ได้หมายความว่าชมไม่ได้เปิดรับอะไรเลยนะคือบางทีบางงานเราก็ก็ใช้คนอื่นค่ะก็ใช้คนอื่นเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดเป็นเป็นภาพจำอะไรเงี้ยเพราะว่าชมกับพี่ป้อมมันคือแบบตั้งแต่อายุชมยังไม่แตะเลขสองอะเออคือมัน มันนานมากเย <ๆ S 1> แล้วมันก็มี <ๆ S 1> หลากหลายเหตุผลแล้วชมไม่ได้บอกว่าเ,ออเด็กๆใหม่ๆไม่ได้แบบไม่ได้แต่งไม่สวยหรือว่าเอาชมไม่อยู่หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลมีเหตุผลมีมีอะไรของมันยอะไรเงี้ยเออค่ะ <ๆ S 1> มัน เออฉันจะเลือกอะไรก็เรื่องของฉันน่ะจบเออเออเด็กนะเด็กนะ